มาแล้วนะครับสำหรับ Honda HR-V นะครับโฉมใหม่นะครับตัวโช้ค TEIN EnduraPro Plus นะครับกับราคา สองหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท อาการกระด้างของ HR-V ตัวใหม่จะดีขึ้นนะครับหนึบขึ้นนุ่มขึ้นขนาดไหน เดี๋ยวคลิปนี้มีคำตอบครับ ติดตั้งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ TEIN EndurAPro Plus บน New HR-V ตัว e:HEV นะครับ ตอนก่อนติดตั้งเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปลองรถเพื่อนๆนะครับ จริงๆต้องบอกว่าโฉมนี้เราทำมาเยอะมาก แต่จะเป็นช่วงล่าง ชุดโช้ค strut นะครับแบรนด์ Profender นะครับ ปัจจุบันนี้ก็จะมีแบรนด์โช้คอัปเกรดเพิ่มขึ้นมาอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับ TEIN EndurAPro Plus นะครับเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นโช้คอัปเกรดรุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับเจ้า New HR-V ตัว e:HEV คันนี้นะครับ ก็ปัญหาเดิมๆของลูกค้าที่ใช้ e:HEV ตัว HR-V ตัวนี้นะครับ ก็คือจะเจอว่ารถนะครับมันนุ่มจริงแหละ แต่ว่ามันยังมีอาการแบบว่า body roll นะครับค่อนข้างเยอะหรืออาการที่รถมันโยนตัวนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาเด้งไปเด้งมานะครับ นั่งแล้วยังแบบรู้สึกว่ามันเวียนหัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แม้จะเป็นตัว อาร์ เอส นะครับ ตัวนี้นะครับที่จริงๆแล้วช่วงล่าง อาร์ เอส เนี่ยจะดีกว่าตัวรุ่น อี แอล หรือรุ่นเริ่มต้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ยังมีอาการนี้อยู่นะครับ โอเคก็หลังจากติดตั้ง TEIN EndurAPro Plus ไปแล้วเนี่ยก็ อาการ Body Roll นะครับลดน้อยลงนะครับโช้คยังให้ความนุ่มนวลอยู่หนึบขึ้นนะครับ ก็คือโยนตัวน้อยลงนะครับหนึบขึ้นแต่ว่าก็ไม่แข็งนะครับ แต่ feel ก็จะไม่ได้สปอร์ตเท่าตัว Profender Fit นะครับ ก็อาจจะถูกใจแม่บ้านนะครับ ถูกใจพ่อบ้านที่เป็นรถครอบครัวนะครับสำหรับ TEIN EndurAPro Plus นะครับเนี่ยหลังจากเราลองวิ่งทดสอบนะครับ หาค่าที่ดีที่สุดนะครับ เราจะมีค่าเซตทั้งหมดนะครับสามรูปแบบด้วยกันนะครับสำหรับค่าที่ใช้ความเร็วสูงนะครับ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ต้องการความนุ่มนวลนะครับ แล้วก็มีค่า preset ไว้ หรือว่าลูกค้าที่ขับเร็วบ้างนะครับ ใช้งานในเมือง มีขึ้นทางด่วนใช้ความเร็วกันอยู่บ้างนะครับ มันก็จะมีค่าเซตเฉพาะที่ รู้สึกว่าตอบโจทย์การใช้งานเพื่อนๆอย่างแน่นอนครับ ก็สำหรับเจ้า TEIN EndurAPro Plus นะครับของ New HR-V นะครับตัว e:HEV ตัวนี้นะครับชุดนี้นะครับเป็นโช้คปรับแข็งอ่อนได้ สิบหก ระดับนะครับ ราคาค่าตัว สองหมื่ มื่นสี่พันแปดร้อย บาทครับ รวมติดตั้งครับ ใช้กับสปริงเดิมนะครับ ใช้กับยางกันฝุ่นกันกระแทกเดิมครับ ก็ฝากอีกหนึ่งแบรนด์สำหรับช่วงล่างอัปเกรดนะครับ New เอช อาร์ วี e:HEV ผลงานดีๆจาก RePower ครับ โอเค เราลองหาค่าที่ดีที่สุดตอบโจทย์ให้ลูกค้าท่านนี้กันไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปส่งรถลูกค้ากัน คันนี้ความสูงเท่าเดิมนะครับ ไม่โหลดก็ฝาก RePower ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ใช้ เอช อาร์ วี ตัวใหม่อยู่นะครับ ตัว e:HEV หาช่วงล่างดีๆ สักตัวในราคา สองหมื่น กว่าบาท ก็ TEIN EnduraPro Plus ชุดนี้ตอบโจทย์อย่างแน่นอนครับ ครับก็หวังว่าคลิปรีวิว TEIN EndurAPro Plus นะครับบน Honda New เอช อาร์ วี ตัว e:HEV คันนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังมองหาช่วงล่างนะครับอัปเกรดสำหรับรถรุ่นนี้นะครับก็เป็นโช้คที่จะแก้จุดอ่อนในเรื่องของการโยนตัวของตัว New เอช อาร์ วี ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับสำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับเตรียมขอกำลังใจให้ทีมงาน RePower Thailand ทุกท่านนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ตัว Channel ช่อง YouTube ของเราด้วยครับเราจะนำคลิปรีวิวดีๆออกมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันต่อไปครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นรีวิวตัวโช๊คชุดไหนหรือว่าสินค้าตกแต่งอื่นๆอะไรนะครับกดติดตามไว้ได้เลยครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ